สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
วิดีโอชุด 10 อาชีพต้นแบบของคนตาบอด จัดทำโดย ศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ตอนที่ 10 อาชีพด้านเกษตรกรรม เกษตรกรรมของประเทศไทย เชื่อว่ามีมานาน ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาแล้ว เนื่องจากดินแดนที่เป็นคาบสมุทรอินโดจีน มีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพดั้งเดิมของไทย เนื่องจากประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตข้าวของโลก ผู้คนในอดีตสืบทอดการทำเกษตรให้ลูกหลาน ยึดถือเป็นอาชีพหลักมาโดยตลอด การเกษตรของคนไทยได้มีการพัฒนาตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ภายในประเทศและภายนอกประเทศ ซึ่งเกิดจากการติดต่อค้าขายมากขึ้น อิทธิพลจากภายนอกเหล่านั้นมีผลต่อทิศทางการพัฒนาการเกษตรของไทยในปัจจุบันค่อนข้างมาก ถึงแม้ปัจจุบันเราไม่ใช่ประเทศที่พึ่งพาเกษตรกรรมเป็นหลักแล้ว แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกษตรกรที่มีโอกาสจะพัฒนาภาคการเกษตรในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ที่ใดในโลกให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอู่ข้าว อู่น้ำของประชากรโลก ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงเข้าสู่ยุคเกษตรเชิงเศรษฐกิจเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ปัจจุบันการเกษตรมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกษตรแบบธรรมชาติ เกษตรแบบทางเลือก เกษตรแบบเศรษฐกิจ เกษตรแบบไร่นาสวนผสม โดยเกษตรแบบธรรมชาติจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสังคมในยุคปัจจุบันให้ความสนใจกับสุขภาพมากขึ้น เกษตรแบบทางเลือกจะเน้นการผลิตทางการเกษตรและวิถีการดำเนินชีวิตของเกษตรกรที่เอื้ออำนวยต่อการฟื้นฟูและการดำรงรักษาไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศและสภาวะแวดล้อมโดยมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นธรรม เกษตรแบบเศรษฐกิจจะเน้นหนักไปทางพืชผลไม้เชิงเดี่ยวที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในด้านการเจริญเติบโตเช่นอ้อย ปาล์ม ยางพารา พืชเหล่านี้มีการเจริญเติบโตให้ผลสูง ใช้เนื้อที่น้อย การเพาะปลูก การบำรุง และการเก็บเกี่ยว สามารถทำให้เป็นมาตรฐาน เพิ่มประสิทธิภาพทางเกษตรกรรม สามารถจัดพืชผลให้เหมาะแก่บริเวณที่ปลูก การปลูกแบบเป็นระเบียบทำให้การใช้เนื้อที่คุ้มค่ามากกว่าพืชผสม เกษตรแบบไร่นาสวนผสม จะเป็นการทำกิจกรรมการเกษตรหลาย ๆ อย่าง เพื่อตอบสนองการบริโภค และลดความเสี่ยงจากราคาผลผลิตและภัยธรรมชาติ กิจกรรมทางการเกษตรไม่จำเป็นต้องเกื้อกูลกัน เช่น การเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู รวมกับการปลูกพืช การปลูกโกโก้แซมในสวนมะพร้าว หรือการเลี้ยงปลาในร่องสวนผลไม้หรือร่องผัก โดยปกติแล้ว เกษตรกรที่ยึดอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก มักจะมีพื้นฐานทางการเกษตรที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษอยู่แล้ว ผู้ที่คิดจะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเกษตรกร ควรจะศึกษาว่าตนเองจะมีความพร้อมแค่ไหน อะไรคือสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อม ซึ่งมีหลักใหญ่ๆ อาทิ ต้องมีที่ดินของตนเอง หรือมีพื้นที่เช่าในการทำเกษตร มีความรู้ด้านการเกษตร มีเงินทุนหมุนเวียน มีความขยันหมั่นเพียร และมีความแข็งแรงทางด้านร่างกาย สำหรับผู้ที่จะยึดการเกษตรเป็นอาชีพเสริม งานหลักที่ทำอยู่แล้ว เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หรือสุกรจำนวนไม่มาก ในขณะรับราชการครู หรือทำเป็นธุรกิจบริการทางการเกษตร เช่น จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ รับจัดสวนหย่อม จำหน่ายเครื่องมือทางการเกษตร ผลผลิตจากการเกษตร หรือจะเพาะพันธุ์ปลาตู้ ปลาสวยงามจำหน่าย ก็สามารถทำได้เช่นกัน ในสังคมการอยู่ร่วมกัน ย่อมมีความหลากหลายของผู้คนที่มีสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพต่างๆ ทั้งคนปกติและคนพิการ โดยเฉพาะคนตาบอด ซึ่งในปัจจุบันการได้รับโอกาสในการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขามีความสามารถและศักยภาพในการพัฒนาตนเองสู่อาชีพต่างๆ ที่หลากหลายมากขึ้น การเกษตรจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนตาบอดสามารถจะเรียนรู้และฝึกฝนพัฒนาเป็นอาชีพหลักของพวกเขาได้ดี เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆ ที่สามารถสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ คนตาบอดที่ยึดมั่นในอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก มักจะไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ แต่จะมีการพัฒนาต่อยอด ขยายผลผลิตหลากหลายมากขึ้น เพื่อขยายตลาดสร้างรายได้ อย่างเช่น คุณเจรวัฒน์เหล่าว่าง ซึ่งทำทั้งนาข้าว ทำทั้งไร่มันสำปะหลัง และยังมีการทำสวนลำไยกับลิ้นจี่ ยิ่งไปกว่านั้น ยังเพิ่มอาชีพทำการค้าขายอุปกรณ์การเกษตรอีกด้วย นับเป็นความสำเร็จในอาชีพของเกษตรกรตาบอดที่สมควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่ง
ผมชื่อนายเจรวัฒน์ ระว่างครับ อยู่ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ การศึกษาก็เข้าโรงเรียน สอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ชั้นประถมนะครับแล้วไปต่อเรียนร่วมกับคนปกตินะครับ ที่มัธยมต้นที่กรุงเทพครับ จบการศึกษามัธยมปีที่3ครับ พอจบผมก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะครับ การ อบรมนะครับก็ พื้นฐานนะก็จากที่โรงเรียนนะสอนคนตาบอด ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็จะมีอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตร แล้วก็ไปเรียนไปตามคาบที่เราเรียน แล้วก็อาจารย์ก็จะพาไปดูงานที่นู่นที่นี่ พอหลังจากเรียนจบที่นั่นก็ เราก็ไป ร่วมเวลามีการอบรมหรือเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเราก็ไปร่วมกับเขาอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดความรู้แล้วก็เกิดความ ชำนาญแล้วเราก็มาบวกกับ ประสบการณ์ที่เรามีที่เราทำพื้นเพของเราอยู่แล้วครับ ก็เลย ได้มาครับ
ชะตากรรมของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกำหนดได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเจรวัฒน์ในวัยเด็กทำให้ต้องเสียสายตาไป เนื่องจากเกิดอาการตาแดงขั้นอันตราย แล้วยังมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นฟุตบอล ลูกฟุตบอล ถูกเตะเข้าตาอีกข้างหนึ่งอย่างรุนแรง เป็นผลให้ดวงตาทั้งสองข้างไม่สามารถจะมองเห็นได้อีก
เกษตรกรรมของผมก็ ผมจะทำสวนนะถ้าเป็นสวนก็จะมีสวน หน่อหวานนะครับ แล้วก็ สวนลำไยสวนกล้วย สวนลิ้นจี่ แล้วก็จำพวก พืชไร่ก็จะมีมันสำปะหลังข้าวโพด ทำนาอีกส่วนหนึ่งเอาไว้บริโภคในครอบครัวครับครับที่ร้านก็จะมีพวกอุปกรณ์การเกษตรปุ๋ย ฮอร์โมนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าทั่วไปวิธีการก็มันจะมีอยู่2อย่างคือเราจะทำตัวเบรลติดเอาไว้นะครับเวลาเราจะหาแล้วก็คลำไปตาม ตัวเบรลข้อที่2ก็คือเราจะ วางเป็นจุดเป็นตำแหน่งเป็นจำพวกครับยาฆ่าแมลงเราก็จะไว้กลุ่มของฆ่าแมลงแล้วก็กลุ่มเชื้อราเราไว้กลุ่มของเชื้อรามันก็จะทำให้เรา หาได้ง่ายขึ้นนะ ในเรื่องของการจำหน่ายนะครับถ้าเป็นกล้วยเนี่ยผมจะจำหน่ายเองนะครับพวกมันสำปะหลังก็ส่งที่โรงงานนะครับส่งที่โรงงานที่เขาทำเกี่ยวกับ เรื่องของอาหารสัตว์ถ้าเป็นมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องไปส่งเองครับถ้าเป็นลำไยถ้าลำไยนี่จะมีหลายรูปทางครับคือจะมีพ่อค้ามาซื้อถึงสวนก็มีนะครับมาซื้อแบบเหมาสวนก็มี แล้วก็หรือเราจะเก็บเองแล้วก็ไปเอาไปขายให้กับโรงก็มีแล้วก็ถ้า จะมีการแปรรูปนะครับถ้าราคามันถูกนะครับถ้าราคาสดมันถูกแล้วก็แปรรูปเป็น ลำไยอบแห้งอันนี้ถ้าลำไยอบแห้งนี่ต้องส่งตรงไปที่จีนอย่างเดียวครับเพราะว่า ลำไยอบแห้งนี่ทาง เมืองไทยนี่ไม่ค่อยจะบริโภคเท่าไหร่ครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นจากการเป็นเกษตรกรของคุณจิรวัฒน์คือ ความมุ่งมั่น พยายามพัฒนาด้วยใจรัก จึงทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างมีคุณภาพ ลำไยที่ส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลที่1ประเภทลูกใหญ่ที่เรียกว่าจัมโบ้ นอกจากนั้นเกษตรกรผู้นี้ยังได้รับเกียรติประวัติอีกมากมายในชีวิต ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตคนพิการในด้านการเกษตรจาก APCD เผยแพร่ให้ 10 ประเทศในอาเซียนได้รับรู้ว่า คนตาบอดสามารถประกอบอาชีพได้เหมือนบุคคลทั่วไปในสังคมเดียวกัน
เคล็ดลับของผมก็คือ ตื่นเช้ากว่าคนปกติเวลานะครับไปสวนเราก็ต้องไปเช้ากว่า เวลากลับบ้านก็ต้องกลับดึกกว่า ถ้าเราไปเช้าแล้วก็กลับดึกเนี่ยเราจะทำได้ปริมาณพื้นที่เนี่ยจะเท่ากับคนปกติ แต่ถ้าเราไป พร้อมเดียวกับเขาแล้วก็กลับพร้อมเดียวกันเนี่ยเท่ากับเราทำได้น้อยกว่า คนปกตินะครับ
ด้วยแรงบันดาลใจความมุ่งมั่น ความพยายามในการพัฒนาองค์ความรู้ การฝึกทักษะในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้ คนตาบอดในยุคปัจจุบันได้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้
คนที่คิดจะมาทำนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรจะต้องเป็นคนที่รักในเรื่องของเกษตรรักต้นไม้รักธรรมชาติมันถึงจะทำได้ครับเพราะว่าในเรื่องของเกษตรเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันต้องยังไงครับมันต้องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมอีกทั้งเยอะแยะเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรารักมันเราถึงจะอยู่กับมันได้ครับถ้า ไม่เคยไม่มีประสบการณ์ทำมาก่อนเนี่ยเบื้องต้นเราต้องไปอบรมก่อนครับอบรมให้รู้ <coughs> ถึงพืชต่างๆว่ามันชอบ อย่างเช่นข้าวเนี่ยก็มันจะมีข้าวทั้งไวแสงและไม่ไวแสงเราต้องรู้อย่างนี้ก่อนแล้วก็พวกผลไม้ก็เช่นเดียวกันอย่างลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่ไวแสงแต่ว่าลิ้นจี่นี่เป็นพืชผลไม้ที่ไวแสงพอเรารู้นิสัยของมันเราถึงจะประสบความสำเร็จตรงนี้ครับ
อาชีพเกษตรกรรมของคนตาบอด นอกจากการใช้ความสามารถของตนเองแล้ว ท่านยังจะได้รับความอบอุ่นใจ เพราะมีหน่วยงานต่างๆ พร้อมที่จะเดินเคียงข้าง เติมเต็มความหวังให้แก่ท่านอยู่ตลอดไป เกษตรกรรมคือมรดกทางอาชีพที่ตกทอดมาสู่ลูกหลานไทยในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือคนตาบอด เขาย่อมมีความภาคภูมิใจที่จะรักษาอาชีพนี้ต่อไปนานเท่านาน มาร่วมกันปลุกพลังคนตาบอดสู่อาชีพด้านเกษตรกรรม
ต่อให้ฟ้ามืดมิดแค่ไหน ทุกคนล้วนมีตัวตน เป็นบทหนึ่งในเพลงบรรเลงโลกนี้ ต่อ ไป
ขอขอบคุณ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณเจรวัฒน์ เหล่าว่าง วิดีโอชุด 10 อาชีพต้นแบบของคนตาบอดประกอบด้วย ตอนที่ 1 อาชีพหมอนวดแผนไทย ตอนที่ 2 อาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนที่ 3 อาชีพนักดนตรี ตอนที่ 4 อาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตา ตอนที่ 5 อาชีพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทางโทรศัพท์ ตอนที่ 6 อาชีพนักจัดรายการวิทยุ ตอนที่ 7 อาชีพครูอาจารย์ ตอนที่ 8 อาชีพด้านธุรกิจขายตรง ตอนที่ 9 อาชีพด้านหัตถกรรม ตอนที่ 10 อาชีพด้านเกษตรกรรม จัดทำโดย ศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี 61/32-41 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 11 ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพ 10600 โทรศัพท์ 02 412 1380-2